ย่อหน้าถัดไปนะครับ ย่อหน้าถัดไปเนี่ยผมลองอ่านคร่าวๆแล้วมันค่อนข้างสับสนนะ ผมยังเข้าใจว่าย่อหน้าถัดไปเนี่ยมันเป็นการขยายความท่อนนี้ครับท่อนนี้อีกทีหนึ่งเนาะ ที่ว่า อะไรนะ การกระทำใดก็ตามมาตรการใดก็ตามถ้าทำแล้วจะต้องเพิ่ม supply air flow เนี่ยต้องเพิ่มอัตราการส่งจ่ายลมเนี่ย พลังงานที่ใช้ที่พัดลมเพิ่มขึ้น แต่ว่า เขาบอกว่าการวิเคราะห์มันค่อนข้างจะซับซ้อนเนี่ยมันอาจจะเจอกรณีที่ พอเราส่งจ่ายลมเพิ่มขึ้นแต่พลังงานพัดลมอาจจะไม่ได้ อะไรนะพลังงานรวมจริงๆอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้น มากเท่าที่คิดก็ได้นะครับ ลองดูว่าเขาขยายความแบบไหนนะ ในฤดูที่จำเป็นจะต้องทำ heating ก็คือฤดูหนาวนะ พลังงานที่ใช้ในการทำความร้อนนี่ก็จะเพิ่มขึ้นแหละอาจจะเพิ่มขึ้นแหละ ถึงแม้ว่าผลกระทบของมันเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ ลักษณะการติดตั้งอุปกรณ์นะ equipment configuration แล้วก็ sequence นะครับลำดับในการเดินเครื่องในระบบนะครับ ก็โดยทั่วๆไปเวลา ในหน้าที่จำเป็นต้องทำความร้อนนะครับก็คือหน้าหนาวนะครับ heating season คือหน้าหนาวนะไม่ใช่หน้าร้อนนะ heating season คือหน้าที่จำเป็นต้องทำความร้อนนะครับ ก็คือหน้าหนาว ในหน้าหนาวเนี่ยก็แน่นอนแหละพลังงานที่ใช้ในการ heating มันก็ต้องเพิ่มขึ้นแหละ ถึงแม้ว่ามันอาจจะขึ้นอยู่กับตัวแปรอื่นๆด้วยเช่น ลักษณะของระบบนะครับ configuration ของระบบแล้วก็ sequence ในการเดินระบบนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในหน้าร้อนนะครับหน้าที่เราต้องทำความเย็น cooling season เป็นหน้าร้อน แต่ในหน้าร้อนเนี่ยพลังงานในการทำความเย็นเนี่ย มันอาจจะ มันมีแนวโน้มที่จะลดลงอันนี้ตรงนี้ช่วงนี้ที่ผมอ่านคร่าวๆแล้วผมรู้สึกว่ามันงงนะครับ ในหน้าร้อนนะครับพลังงานที่ใช้ในการทำความเย็นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดลง อันนี้ไม่ แน่ใจว่ามันเอาไปขยายความกรณีที่เราต้องไปเพิ่มนี่หรือเปล่าเนี่ยไปเพิ่ม supply air temp เนี่ยนะครับ supply air temp ถ้าเราเพิ่มขึ้นนะครับในหน้าร้อนโอเคมันอาจจะกินพลังงานมากขึ้นชัดเจนแต่ในหน้าหนาวเนี่ย เราจะพบว่าพอเราไปตั้ง การทำความเย็นตั้งอุณหภูมิ supply air ให้สูงขึ้นเนี่ยพลังงานในการทำความเย็นก็จะมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับเพราะว่า ไอ้ latent load load ในการกำจัดความชื้น มันจะต่ำลงนะครับ คือตอนที่เรายกอุณหภูมิขึ้นใช่ไหมที่มันมีคลิปหนึ่งที่เราอธิบายเรื่อง อะไรอะ การที่เราเพิ่มอุณหภูมิ set point ขึ้นไปแล้วอะ การตัดต่อของ ระบบมันจะนานขึ้นอ่ะ แล้วตอนที่น้ำยาหรือน้ำเย็นมันไม่วิ่งในคอยเย็นน่ะ มันก็จะไม่เกิดการกำจัดความชื้นใช่ไหม นั้นตอนที่เราตั้งอุณหภูมิ set point ของ supply air ให้สูงขึ้นในหน้าร้อนเนี่ย พอเราตั้ง supply air temp สูงขึ้น ก็ ระบบก็จะตัดนานขึ้น น้ำยาหรือน้ำเย็นจะไม่วิ่งผ่านคอยนานขึ้น เพราะฉะนั้นจังหวะนั้นน่ะ มันจะไม่มีการกำจัด latent load เนาะเพราะฉะนั้นพลังงานที่ใช้ในการกำจัด latent load มันก็เลยลดลง แต่ว่า อะไรอะแต่ว่าเราต้องเพิ่ม supply air flow ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพลังงานพัดลมจะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ในหน้าร้อนซึ่งเราตั้งอุณหภูมิ set point สูงขึ้นเนี่ย เวลาในการเดิน เวลาในการจ่ายน้ำยาหรือน้ำเย็นเข้าไปในคอยเนี่ยมันจะ ลดลงทำให้การกำจัด latent load เนี่ยมันลดลง พลังงานที่ใช้รวมก็เลยลดลง แต่ว่าการเพิ่ม supply air temp มันจะทำให้เพิ่ม supply air flow rate ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพลังงานในพัดลมจะเพิ่มขึ้น เขาบอกว่าสองสิ่งนี้มันสวนทางกันนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์สุทธิเนี่ย มันอาจจะเป็นการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ฝั่งไหนที่มัน dominate นะฝั่งไหนที่มันมีผลมากกว่ากัน ย่อหน้านี้ต้อง นั่งคิดนิดนึง เพราะว่ามันเป็นส่วนขยายของการที่เราพูดว่าการเพิ่ม supply air temp set point เนี่ย มันจะไปกระทบยังไงตอนที่อยู่ใน heating mode กับ cooling mode นะครับ ต้องลองฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ